เรียนท่านคณะกรรมการประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวมนัญชยา ฝันเปี้ย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านป่าแงะ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียนบ้านป่าแงะ โรงเรียนบ้านป่าแงะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สิบสี่ คน และมีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อย คน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยข้าพเจ้าได้ขอเสนอขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ข้าพเจ้าขอนำเสนอ สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าได้ดำเนินตามขั้นตอน สามารถสรุปได้ดังนี้ สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจ จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านและการเขียนคำที่ผสมด้วยสระแอของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้สอนได้พบปัญหาของนักเรียน ทราบว่าทักษะการอ่านและการเขียนคำที่ผสมด้วยสระแอของนักเรียนยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เนื่องจากนักเรียนจำรูปสระไม่ได้ ออกเสียงสระไม่ถูกต้อง สับสนระหว่างสระเอกับสระแอ จึงทำให้ขาดทักษะการอ่านและการเขียนคำที่ผสมด้วยสระแอ ซึ่งเป็นทักษะที่มีความสำคัญ และหากไม่ได้รับการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง นักเรียนไม่สามารถอ่านคำได้ถูกต้องและแม่นยำ สาเหตุดังกล่าวทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายต่อการเรียนวิชาภาษาไทย และในการใช้ชีวิตประจำวัน แนวทางการแก้ปัญหา จากปัญหาดังกล่าว จึงเกิดแรงบันดาลใจ ให้ข้าพเจ้าสร้างนวัตกรรมเพื่อริเริ่มพัฒนาทักษะการอ่าน และการเขียนคำที่ประสมสระแอ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ผู้สอนได้มีการวางแผนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา และแนวทางปฏิบัติเพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ของตนเอง และนำไปสู่ขั้นตอนการวางแผนในการริเริ่มพัฒนา โดยการเริ่มจากการศึกษาหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย และมุ่งพัฒนาให้เด็กเกิดองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างมีความสุข สร้างแรงจูงใจ โดยใช้แนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้น มีหลากหลายรูปแบบ โดยผู้สอนเลือกใช้รูปแบบการสอนโดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ร่วมกับ สอง ดับเบิลยู สาม พี มุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านการเล่นเกม กิจกรรมกลุ่ม เพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาการเรียนรู้ภาษาไทย สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น วิธีการดำเนินการ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ร่วมกับ สอง ดับเบิลยู สาม พี มี ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน นักเรียนทำกิจกรรมเบยิม ขยับกายขยายสมอง ด้วยเพลงตบมือตบตักตบไหล่ และทบทวนบทเรียน โดยให้นักเรียนอ่านคำผสมด้วยสระเอ เพื่อเชื่อมโยงความรู้เดิม สู่ความรู้ใหม่และเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้ สอง ขั้นสอน หนึ่ง จัดกิจกรรมโดยให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอเพลงสระแอ เพื่อนำเข้าสู่บทเรียนเรื่องสระแอ หลังจากชมคลิปวิดีโอแล้ว ครูแจ้งบทเรียนใหม่เรื่องการอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอ พร้อมกับฝึกออกเสียงสระ และทำท่าทางประกอบการวางตำแหน่งของสระแอ สอง นักเรียนชมคลิปวิดีโอการอ่านแจกลูกสะกดคำสระแอ จากสื่อการเรียนการสอนบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สาม ครูสอนเนื้อหาสาระการเรียนรู้เรื่องสระแอ ทำท่าทางประกอบการวางตำแหน่งของสระแอ และฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ จากสื่อบัตรคำที่ครูริเริ่มพัฒนาขึ้น โดยนักเรียนสะกดอ่านตามครูทีละคำ เพื่อเสริมทักษะการอ่านคำของนักเรียน สาม ขั้นฝึกปฏิบัติ สนุกสนานกับการเคาะจังหวะการอ่านสะกดคำประสมสระแอ โดยการเล่นเกม และฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำตามครูทีละคำอีกครั้ง โดยใช้สื่อบัตรคำพยัญชนะที่ผสมด้วยสระแอ และให้นักเรียนเติมสระแอในใบกิจกรรมที่หนึ่งที่ครูริเริ่มพัฒนาขึ้น สี่ ขั้นนำไปใช้ นำความรู้ที่ได้มาไปประยุกต์และขยายความรู้กับการทำกิจกรรมกลุ่ม ระดมความคิดและสะท้อนความคิดโดยการเล่นเกม เลือกได้เลือกไวเอาดวงใจไปแลก ห้า ขั้นสรุป นักเรียนทำทำกิจกรรมกลุ่มลงในใบกิจกรรมที่สอง โดยเลือกใช้บัตรคำอักษรมาผสมกับกระปุกสระแอ เพื่อนำมาต่อเป็นคำที่สมบูรณ์ พร้อมช่วยกันระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ตัวแทนนักเรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียน ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปเนื้อหาที่เรียนมา เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ ผลลัพธ์ทางการเรียน จากที่ข้าพเจ้าได้นำรูปแบบการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ร่วมกับ สอง ดับเบิลยู สาม พี มาใช้ในการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องการอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระแอ ส่งผลให้เกิดผลทางการเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง ด้านความรู้ นักเรียนสามารถบอกตำแหน่งของสระแอ ออกเสียงสระแอ และสามารถอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระแอได้อย่างถูกต้อง สรุปผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถเขียนสระแอ และเขียนคำที่ผสมด้วยสระแอได้อย่างถูกต้อง สรุปผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ทักษะกระบวนการกลุ่ม สรุปผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สาม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ หรือเจตคติ นักเรียนใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน สรุปผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละหนึ่งร้อย สรุปผลการดำเนินการ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พบว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผ่านเกณฑ์การประเมิน บรรลุตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้าพเจ้าขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ